แกะกล่องรอรีวิว เพื่อนๆต้องบ่นแน่เลย แกะอย่างเดียวเลย ไม่รีวิวสักที ต้องขออภัยด้วย คือซื้อมาเยอะ ช่วงที่ผ่านมา มีทั้งซื้อมาแล้วก็มีทางแบรนด์ก็ support มานะครับ ก็แล้วช่วงนี้ก็ด้านฝุ่นเยอะอีกนะครับเพื่อนๆครับแม่จะออกไปวิ่งทีก็ลำบากเนอะโตเกียวมาราธอนก็ไม่ได้ซ้อม เพิ่งได้ซ้อมยาวไปแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค มารุ่นนี้ครับจาก XTEP แดนนี่ครับ xtep 2000 km นะครับ รุ่น 3.0 ครับ หลังจากที่ผมซื้อ 2.0 มา 3.0 มันก็ออก ผมเลยก็ต้องไปซื้อมาใหม่พี่ก็ยัดซะ มีฟองน้ำ1ชิ้น แล้วมีอันนี้ออกอีก โอเค เอาออกมาแล้ว <coughs> มา <coughs> ขอโทษครับ 2000 km รุ่น 3 นะครับ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตืดๆตืดๆหมุนตัวดูหนึ่งรอบนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ รุ่น 2 นี่ผมใส่แล้วเฮ้ยโอเคเลยนะ คือไม่อยากใส่รองเท้าคาร์บอนไง บางทีใส่คาร์บอนมากๆก็ไม่ไหวนะครับ แล้วมันก็ราคาไม่แพงด้วย ซื้อมา1,000 กว่าบาทเอง คู่นี้ก็ 1,600 1,500 1,600 แถวๆเนี้ย ดูเป็นรองเท้าแบบราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้นะครับ Feeling Foam รุ่น 2 ก็นุ่มสบายๆดีนะครับ ไม่ต้องรีดไม่ต้องเค้นอะไรมากกับชีวิต เราก็วิ่งแบบ easy ธรรมดาวิ่งชิวๆนะ ผมว่ารุ่นนี้คงไม่ต่างกันมากหรอก แต่เดี๋ยวไปลองรีวิวก่อน ไปลองทดสอบก่อน จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็โฟมก็ใช้เป็น ไม่แน่ใจว่าใช้ XTEP Edge เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เนี่ย ใช่ ใช้ XTEP Edge จริงๆด้วยเขียนไว้ตรงนี้ XTEP Edge นะครับ ราคาคู่นี้ผมได้มาประมาณสัก 1,600 มั้ง คือมันขายมาราคาเท่ากันเลยอะแล้วมันยังขายรุ่น 2 อยู่ด้วยนะคนผมว่าอาจจะไม่ต่างกันด้วยซ้ำแล้วแบบอยู่ที่ใครชอบเลยว่าชอบดีไซน์แบบไหน เพราะว่ามันทำดีไซน์ต่างกันนะครับ นี่โลโก้ XTEP ตัวใหญ่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้บุนุ่มรอบข้อเท้าเลย มี pull tab ไว้ดึงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย XSCX ต <coughs> รงนี้เป็นแผ่น ซึ่งเรามันเจาะมาให้เห็นชัดตรงนี้มีแผ่น plate แต่น่าจะเป็น <coughs> โทษนะครับ น่าจะเป็นไนลอนพลาสติกอ่ะ ไม่ใช่คาร์บอนอ่ะ เน้นเติมเรื่องความมั่นคงแน่ๆนะตรงนี้ เจาะช่องให้เห็นนะครับ บริเวณ midsole นะ หน้าผ้าก็บางนะ มองเห็น insole ด้านในนะครับ สีรองเท้าคู่นี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ไล่ gradient ลงมาเป็นสีชมพู แล้วก็ไล่มาถึงส้นเท้าก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ มี 3 เฉดสีจากขาวไล่มาเรื่อยๆ ชมพู แล้วมาเป็นสีเหลืองส้มนะ เอาโซก็เป็นสีส้มนะครับ สีส้ม ไล่สีได้ดีไล่สีได้สวยดีนะ น่าเอาไปทำเสื้อนะ ไล่สีสวยดีนะจากขาวแล้วไล่มาสีชมพูแล้วไล่ลงมาส้มแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับแกะกล่องรอรีวิวกันง่ายๆก่อนสำหรับคู่นี้ K 2000 KM 3.0 นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปทดสอบแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกที ก็แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปละบ๊ายบาย